สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะลูก
มาเล่นขีดต้ม
อะไรนะลูก
มาเล่นขีดต้ม
เล่นขี้ตมเหรอคะ สนุกไหมลูก
สนุก
อันนั้นทำอะไรคะหนูทำอะไรลูก ขายอะไรอ่ะ
ขายข้าวปุ้น
ฮะ
ขายข้าวปุ้น
ขายข้าวปุ้น ขายข้าวปุ้นเหรอลูก ทำไมข้าวปุ้นทำกันล่ะคะหนูเล่นขายของเหรอลูก อีหลาหน่อยว่าไงจะว่า เล่นขายของหมดลูก พ่อสั่งอันนี้ลูก พ่อสั่งไอ้ก๋วยจั๊บให้ลูกถ้วยหนึ่ง สั่งก๋วยจั๊บถ้วยหนึ่งค่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี สั่งอะไรนะ ถาม เอฟ ซี ไหม เอฟ ซี สั่งอะไร
สั่งอะไร
เอฟ ซี สั่งอะไรคะถาม
เอฟซีสั่งอะไรคะ
เอฟ ซี สั่งได้นะคะ เดี๋ยวน้องมากกี้ทำให้ค่ะ น้องมากกี้มาแล้วคิดถึงคิดถึง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอเทวันนี้น้ำรองไหมไอเท ไอเทวันนี้น้ำรองเร็ว ฮะ <laughs> เป็นยังบ่ได้บ่ได้ขีดิงให้น้องบ่ สวัสดีคนดูห้าสิบเจ็ดคนครับ ไลฟ์สดอีกแล้ว <laughs> สีกางเกงสวยจังเนาะ <laughs> สีชมพูได้สีกางเกงเพิ่น หนูขายอะไรอ่ะ หนูขายอะไร
ขายชูรส
ขายชูรส เอ้าคือว่า
กับขนม
ขนมอะไรลูก
กับน้ำกับขนม
นะคะ
กับลูกชิ้น
พ่อซื้อหน่อยลูกนี่ พ่อซื้อหน่อย พ่อซื้อหน่อยได้ไหม สองบาท เออ พ่อซื้อสองบาทได้ไหม
ใช่
ท่านั่งไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ไงมาซื้อ มาซื้อกับน้องมากกี้นี่มาแล้ว น้องมากกี้ขายอยู่ มากกี้ขายก๋วยจั๊บป่ะลูก เอาก๋วยจั๊บถ้วยหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวให้อยู่
อะไรนะ เมื่อกี้คุยกับ เอฟ ซี เลยลูก วันนี้หนูจะ
มันเล่น
วันนี้หนูจะมาขาย
เอ๊ะ
นี่อะไรเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ
เอากะกะกูจับ
ก๋วยจั๊บป่ะลูก
พ่อซื้ออะไรอ่ะ
พ่อซื้ออะไร พ่อจะซื้อก๋วยจั๊บไง
อ๋อหนูยังกูจับให้อยู่นี่
นี่เคยก๋วยจั๊บให้อยู่ <laughs> เออให้ป้าป๋าถ้วยหนึ่งป้าป๋าสั่งถ้วยหนึ่ง
เอาอะไร
ก๋วยเตี๋ยวป้าป๋าสั่งก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่ง
เอาเอาเอาเนี่ยอะไร
เอาเนี่ยอะไร เอาเนี่ยอะไร เนี่ยงัวลูกเนี่ย
โอเคโอเค
<laughs>
เดี๋ยวให้พ่ออยู่
เฮ็ดให้พ่ออยู่ <laughs> ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอาเมื่อกี้
เข้ามาแล้วนะครับ เออให้น้องเล่นก็ลูก
เสียน
เออเล่นก็ลูกเล่นก็ยังกิน
เออวันนี้ก็
อยู่นี่เด้อ
เอ อ โอ้ขายของขายของ
ก็แปะแป
ไหนก๋วยจั๊บเอาก๋วยจั๊บทำงั้นบ่
ได้
ก๋วยเตี๋ยวให้ป้าป๋าเลยป้าก๋วยเตี๋ยวน่ะ
เออหนูเนี่ยอันนี้
ป้าถ่ายหลัง <laughs> ไอ้ลูก
คนละอัน คนละ
หลงรักน้องมากกี้แล้วจานให้ดิ
เดี๋ยว
อันนี้ก๋วยจั๊บอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเลยลูกสองอันนะลูก
ใส่
ไหนถ้วยหนูใส่ตรงไหนอะฮะ
ใส่บักพริกไหม
ใส่บักพริกไหม
พ่อ
ถามป้าป๋าว่าใส่บักพริกไหม
พ่อใส่บักพริกไหม
ใส่จักหน่อยเออป้าป้าป๋าบอกใส่จักหน่อย
ใส่เอาพ่อใส่บักเขียไหม
ฮะ พ่อใส่บักเขียไหมบักเขียพ่อไม่ใส่ลูกก๋วยจั๊บไม่ใส่บักเขียนะคะ
ใส่อะไร
ฮะ ขอบชอบน้อง มากกี้พูดไทยตลกดีฮ่า <laughs> บอกไทยปีนทองเสล่าพี่น้องเอ้ย
ใส่กับกันเลย
ใส่กลับกันเลย
เข้ากันแล้ว
เนี่ยพี่น้องเอ้ยเด็กครับผมเด็ก ความเป็นเด็กนะ ที่พอได้กี่เป็นเด็กหน่อยก็เรียนทั้งสิละ พวกนี้เข้ากับอะไร เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอาอะไรอะ
ฮะ
กำลังกินแล้ว
กำลังสิแล้วบ่ลูก
เอานี้ใส่ พ่อเอาโรตีด้วยไหม
โรตีบ่ลูก ขายโรตีด้วยเหรอคะ โอเคโรตีด้วย
โรตี
อ่าโรตีขายโรตีเอาโรตีด้วย
ใส่บักพริกเหรอ
น้องน่ารักจ้าขอบคุณครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะลูกขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เลยค่ะ ไหนลูกไหนหนูหนูต้มเหรอลูก ต้มไหนต้มต้มยังต้มยัง
นั่งตาขัดตมมา
ไหนหนูต้มไหน
นี
โอ้เป็น่โอ้เตาแก๊สต้มแล้วต้มแล้ว
ต้มแล้ว
<laughs>
เตาแก๊ส
เออ เออ
ร้อนร้อนเอาใส่เอาออกมา
<laughs> ออกมาเออ
อืมเอาออก
ซื้อส้มตำเนี่ยจ้ามากกี้ เอฟ ซี บอกซื้อส้มตำเนี่ยได้ไหมคะ
ได้
ได้นะค่ะโอเคค่ะทำส้มตำให้
เจ
ทำเสร็จทำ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 ส้มตำต่อค่ะตำส้มตำโอ้ <laughs> ตำส้มตำตำส้มตำแล้วมัน
เอาไว้นะนี่นี่นี่วางตำ
<laughs> ไม่ เอฟ ซี สั่งส้มตำไง
อ๋อ หนูใส่บักพริก
หนูใส่บักพริก <laughs>
บักเขีย
บักเขีย
บักนาว
บักนาวแล้วก็บักบักอะไรอีกสูรสใส่ยัง
สุรสสุรส
สูรสสูรสใส่
ใส่ได้เหรอ
น้ำน้ำตาลปี๊บใส่ยังน้ำตาลปี๊บ
ฮะ
น้ำตาลปี๊บใส่ยัง
ใส่ยังไม่ใส่ใส่แล้วใส่แล้ว
เออใส่ปุ๊บ เออใส่น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลาน้ำปลา
อ่า
จึ๊บ
ตำเลยตำเลยตำเลย
ตำ
เออตุ้มตุ้มตุ้ม <laughs> แต่เสียบจังเนาะ อ่าพี่น้องสั่งยังน้องมากี่พี่น้องสั่งมา
เออบอก
น้องมากี่ทำตำส้มตำให้ครับผมตอนตอนนี้น้องมากี่กำลังตำส้มตำนะครับ ตำส้มตำให้คุณสามสิบ พฤศจิกายนครับผม รอกินจ้าพี่ของรอกินจ้าถ้าฮักแทนน้องมากี้สวัสดีครับคุณวรรณวรรณภานะครับผม
น้ำน้ำน้ำเอาเอาน้ำน้ำปลา
น้ำปลาใส่ลูกเติมน้ำปลาเหรอ เติมน้ำปลา ใครดีลูกคอย ไอ เอฟ ซี ยังสั่งอะไรนะครับผมสั่งได้นะครับลองมากินทำไมมากี้น้อยสั่งก๋วยจั๊บหนึ่งชามจ้า เอฟ ซี สั่งก๋วยจั๊บหนึ่งชามลูก
โอเค
ทันไหมทันไหมเสิร์ฟบอล
หนูเฮ็ดให้ป้าป้าก่อน
ให้ให้ป้าป้าก่อนเลยลูกโอเค โอเคค่ะโอเค มากี้น้อยก๋วยจั๊บหนึ่งชามจ้าทำเสร็จหรือยังลูกก๋วยจั๊บหนึ่งชามลูกนะ
มาขายมาขายขายขายก๋วยจั๊บกับลูกชิ้น กับน้ำปลาซอส
ก๋วยจั๊บหนึ่งชามลูกนะ ก๋วยจั๊บหนึ่งชามให้คุณ
เดี๋ยวหนูเฮ็ด ตำอยู่เนี่ย หนูตำให้
สัญญา บุตรอะไร บุตรบุตรบุรี บุตรคาราบุรีเหรอครับ <laughs> อู้อันไหนวะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแน่จ้าคุณนันทิดาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้องมากี้
โอเคหนูหนูอยากได้แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
มาขายก๋วยเตี๋ยวเด้
ผัดไทยหน่อยจ้าน้องมากกี้
อใครอยากกินบ่
ผัดไทยหน่อยจ้า ผัดไทยผัดไทยลูกผัดไทยด้วยนะผัดไทยด้วยนะ ทำเร็วทำให้ทันนะลูกนะ ขายของขายของ ขายของแล้วนะขายของขายของ
ขายเกือบด้วย
ขายอะไรลูก
ขายเกือบ
ขายเกือบ
กำลังเพียอยู่เพื่อเชิญทำเงิน
อะไรคะ
นี่ได้ยินเป็นเรียนแล้ว
นั่งเงินไปโรงเรียนแล้วโอ้โห เอฟ ซี ซื้อซื้อกับหนูเหรอลูก ผมทำทันไหมคะซื้อผัดไทยเลยจ้ามากี้ผัดไทยนะคะก๋วยเตี๋ยวแล้วคะเส้นเล็กแล้วคะ
หนูกำลังเอา
ผัดไทยก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแล้วก็ก๋วยจั๊บชามหนึ่งค่ะ
บักหุ่งออกก่อน
จั๊บชามหนึ่งนะคะ
จ้า อย่าฟ้ามาฟื้นนะ
อย่าพามาซื้อนะ
เอาฟื้นมาฟื้นเลยมา
<laughs> มาซื้อเลยมาซื้อเลย
โอ้ย
โอเคยังคะได้ยังคะได้ยังได้ยัง
ได้แล้ว
เสิร์ฟเลยค่ะเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย เน่เสิร์ฟแล้วโอเคเอาใหม่ทีนี้เอาใหม่ผัดไทยผัดไทยตัวนี้ผัดไทย รอจ้ารอจ้ากำลังกินค่ะกำลังได้กินนะคะกำลังได้กินค่ะ กำลังจะได้กินนะคะ
นี่อ่ะกินส้มตำ
เอาดุมมาจะทำตาม
มา
โอเค
ซื้ออะไรอีก
ซื้ออะไรอีกผัดไทยครับผัดไทยผัดไทย
โอเค
ผัดไทยค่ะผัดไทย อ่าผัดไทยใส่เส้นนะคะ โอเคค่ะ
เดี๋ยว
ส้มตำส้มตำพี่เขาสั่งส้มตำรอนะคะส้มตำรอนะคะเราผัดไทยก่อนนะคะ แล้วน้องผัดไทยก่อนนะคะ เออชื่อร้านอะไรคะนี่ชื่อชื่อร้านอะไรคะ ชื่อร้านว่าอะไร
ร้านน้องมากกี้
ร้านมาร์กี้ชาแนลเหรอ
ร้าน คุ้ม
ฮะ
ร้าน ร้านมะนาว
บอกไปแล้ว มาส่งอุบลหาถุงยาโอ้ยส่งอุบลหาถุงไปไหม
ค่ะ
ไปเหรอไปไงอ่ะ
หนูไปไปอาสีขาวตกลงมา
รู้จะไปสีขาวตกลงมาเลย
ไม่รู้
เอาไก่ย่างด้วยค่ะโอ้ยเอาไก่ย่างด้วยลูก
โอเคหนูจะให้ให้ ให้ใครเนาะ
ไอ้ใครนะโอเคค่ะทำทำอะไรทำอะไรก่อนคะนี่
เสร็จแล้วเอา
เสร็จแล้วเอากินเลยกินเลย
เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีกคะโอ้ยพี่น้องเอ้ยความ
เอาอะไร เอาอะไรฟื้อมาฟื้อมาฟื้อ
ดูความน่ารักของ อ่ะ อ่ะยาวก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งไม่ยาวไม่ยาว
เอาก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งเหรอ
อ่าแม่ยาวสั่งก๋วยเตี๋ยวด้วยแม่ยาวสั่งก๋วยเตี๋ยวพิเศษถ้วยหนึ่งทำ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 
เอ๊ะ
โอเคท่าน ร้านให้ร้านจะปิดตอนไหนครับร้านจะปิดตอนไหน
ใครอยากเอาตำมะขวง
ใครอยากเอาตำมะฮุง
ใครสั่งตำมะขวง
ข้าวเหนียวส้มตำปลาดุกย่างจ้าโอ้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวน้องมากินให้ครับผมอ่ะข้าวเหนียวส้มตำปลาดุกย่างลูก จวดเลยจวดเลย
เดี๋ยวหนูเอาไปให้เขาก่อน
เนี่ยแล้วโอเคค่ะ ลูกค้าสั่งมาลูก
ไปไปหาเขาดีกว่า
เออ โอเคค่ะปิดร้านแล้วค่ะปิดร้านแล้วค่ะ
ยัง
เนี่ยพี่น้องเอ้ย น้องมากกี้น้องมากกี้ แม่ตายเอาตามมาหุงค่ะ มาแล้วลูกส่งส่งของยัง มาแล้วมาแล้วมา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 ค่ะมา โอเค อุ้ย <laughs> แม่ตายเอาตามหุงราดหน้าเลยจ้าราดหน้าก็มีค่ะราดหน้าราดหน้าค่ะ
อะไร อะไร
ราดหน้า
อะไร
<laughs> ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เอาราดใส่หน้าตัวเองนะ <laughs> หนูไม่รู้จัก
อะไร
ถามเอฟซีดูถาม
บอกมาก่อน
เอฟ ซี ว่าราดหน้าคืออะไร
เอาอะไร นั่นคืออะไรอ่ะ
ราดหน้าคืออะไรฮะหนูมากี้งง ราดหน้าเนี่ยจะ
เอาดู
แม่ตายเอาตามหง เออ เอา เอาน้องอะไรตะเล่นด้วยน้องมากี้ เล่นน้องไอตะอยู่ไหนลูกน้องไอตะยังเล่นดินไม่ได้เนาะตัวก่อนเนาะ
เฮียน ผู้ใหญ่พุ่น
เยี่ยมพยาบาลลูก
จังว่าเล่นไว้
โอเคคิดถึงเราเนี่ย
สิเอาอะไรบ้าง
เอาอะไรบ้างมีมีราดหน้ามี มีราดหน้านะคะแล้วก็มีตำบักหุ่งค่ะ
โอเคเอาราดหน้า
ราดหน้าเลยค่ะทำเลยค่ะทำเลย
ไม่เอาน้ำปลาใส่ด้วย
<laughs> แล้วแต่เชฟสิคะแล้วแต่เจ้าของร้านแล้วคะ
เอาแล้ว แล้วก็อันนี้ใส่ด้วยแล้วก็เอาน้ำใส่ใส่มา
โอเคค่ะปิดร้านดีกว่าค่ะปิดร้านลาพี่น้องค่ะ
บ๊ายบาย
ลาพี่น้องก่อนนะปิดร้านวันนี้ร้านปิดแล้วค่ะบอกกันเลย
ร้านปิดแล้วร้าน
เจอกันใหม่พรุ่งนี้
เปิดอีกแล้ว เอานั่นก็เปิดแล้ว
ลาพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะเร็วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง
สวัสดีค่ะ ค่ะ
กดอะไร
โอ๊ตยาวชาแนล
แล้วก็ช่อง
ฟังหมาแล้วนะด้วย
เอานะด้วยแล้วก็ช่อง
ค่ะนี่ตุย
นี่ดู channel
ชาแนลบ๊ายบาย
แล้วแล้วก็ต้องไหนอีกติ๊กอะไร
ติ๊กพาลุย
ติ๊กบาสพาลุย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าเจอกันสวัสดีครับ